สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative อีกครั้งนี่คือสกู๊ปโกจิระกันนะครับ จริงๆวันนี้ก็ไม่อยากทำ Godzilla เท่าไหร่แต่ความที่บังเอิญวันนี้วันที่ 29 เมษายน ปี 2021 เป็นวันเกิดของพระเอกตลอดกาล Godzilla ที่ปัจจุบันเขาก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับเขาเป็นพระเอกมาแต่หนัง Godzilla ภาคแรก 1954 นะครับนั่นคือคุณ Akira Takarada ปัจจุบันนี้เขาอายุ 87 ปีและยังสบายดีอยู่นะครับก็หวังว่าให้เขา อายุยืนไปเรื่อยนะครับ ถึงแม้เราอาจจะไม่ผลงานเขาในหนัง Godzilla อีกแล้วก็ตามนะครับ ก็ว่าให้เขาไปโผล่ใน cameo หนังเรื่องใหม่ๆสักเรื่องสองเรื่องก็ได้นะหนัง Godzilla เนี่ย ถ้าเกิดเขาทำหนัง Godzilla ของญี่ปุ่นต่อนะครับหรือไม่ก็ MonsterVerse เนี่ยให้เขาไปแขกรับเชิญก็ได้อะไรแบบนั้นนะครับ โดยในคลิปนี้ก็ได้พูดถึงประวัติคร่าวๆของคุณ Akira Takarada กันนะครับ โดยทาคาราดะเกิดในเกาหลีช่วงที่ญี่ปุ่นนั้นยึดเกาหลีช่วงหนึ่งเขาก็ไปอาศัยอยู่ในประเทศจีนนะครับที่ฮาบินพ่อเขาทำงานเป็นวิศวกรทางรถไฟนะครับหลังจากจบสงครามเขาก็อยู่ในจีนนะครับซึ่งเขาสามารถพูดทั้งภาษาจีนกลางแล้วก็ภาษาอังกฤษได้นะครับต่อมาทาคาดะย้ายไปญี่ปุ่นกับครอบครัวในช่วงปี 1948 นะครับโดยเขาเนี่ยเริ่มมาเป็นนักแสดงกับโตโฮนะครับเรียกว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่ช่วงเดือนเมษายนปี 1953 โดยหนังเรื่องแรกที่เขาได้เล่นเนี่ยมันเป็นหนังเล็กๆนะครับและบทเล็กๆในหนังเรื่อง And Then the Liberty Bell Rang นะครับและต่อมาบทเขาก็เป็นที่รู้จัก ในบทพระเอกในหนัง Godzilla เองนะครับฮิเดโตะโอกาตะในหนังโกจิระ 1954 หลังจากนั้นเขากลายเป็นนักแสดงเนื้อหอมของทางโตโฮนะครับด้วยความที่เขามีหน้าตาที่ดีมีเสน่ห์อะไรแบบนั้นนะครับนอกจากหนังของ Godzilla เนี่ยเขาก็เล่นหนังพวกหนังไซไฟของโตโฮหลายเรื่องมากนะครับ ถึงแม้ปัจจุบันนี้เขาจะไม่เล่นหนังใหญ่ๆแล้วนะครับก็พอมีหนังอยู่บ้างประปรายนะครับ แต่ว่าเวลามีงานพวกงานจัด G-Fest ของหนัง Godzilla เนี่ยเขาก็มักจะไปร่วมงานหลายๆครั้งนะครับก็นับว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับหนัง Godzilla ภาคแรกที่ยังมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ตอนที่เขาเล่น Godzilla ภาคแรกก็ยังหนุ่มอยู่เลยเนาะถึงแม้หนังจะผ่านมาหลายสิบปีแล้วก็ตามนะครับ ต่อมาจะพูดถึงผลงานเขาในหนัง Godzilla นะครับคือจริงผลงานแกมีเยอะมากแต่ขอเน้นที่หนัง Godzilla เป็นหลักนะครับแน่นอนนะครับเรื่องแรกก็หนังแจ้งเกิดก่อนนะครับโกจิล่า 1954 รับบทเป็นฮิเดโตะโอกาตะนะครับ ซึ่งที่ฮาก็คือในข้อมูลเนี่ย อากิระเขาให้สัมภาษณ์ว่าตอนที่เขารับบทเป็นนักแสดงหน้าใหม่นะแล้วเนี่ยเขาก็มาเหมือนเป็นมารยาทไทยญี่ปุ่นเนาะเขาก็ต้องมาทักทายทีมงานในหนังนะครับ เขาพูดประมาณว่า สวัสดีครับผมชื่ออากิระ ทาคาดะนะครับผมจะมาเล่นเป็นนักแสดงนำในหนังเรื่องนี้ ขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับอะไรแบบนั้นนะครับแน่นอนว่าพวกทางทีมไฟในกองถ่ายอ่ะหันมามองค้อนเลยว่าเฮ้ยเจ้าบ้านายไม่ใช่นักแสดงหนังก็อดซิลล่าต่างหากนักแสดงนำอากิระก็แบบ ครับครับเข้าใจแล้วครับ <laughs> อากิระได้เข้าใจทันทีเลยว่าเขาเป็นนักแสดงนำก็จริงแต่ตัวละครหลักคือ Godzilla นะครับผมว่าบทบาทของอากิระ ทาคาดะนี้ก็คล้ายๆกับไมเคิลบีนที่รับบทคาริสในหนัง The Terminator ภาคแรกนะคอเลภาคแรกอ่ะจริงอยู่คาริสเป็นพระเอกตัวดีช่วยซาร่าคอนเนอร์แต่ชื่อเรื่องอ่ะมันคือ The Terminator และโปสเตอร์ก็หน้าอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์หลาเลยก่อนเขาเป็นตัวร้ายก็ตามเนี่ย แต่เขาบทบาทเขาดูเด่นกว่าเนอะไหมถึงแม้เขาจะพูดแค่12ประโยคบทอาจจะไม่เยอะก็ตาม screen time อาจจะไม่เยอะก็ตาม ผมว่าอารมณ์ก็คล้ายกันเลยนะครับระหว่างโกจิระภาคแรกกับ The Terminator นะครับ พอพูดตามตรงอ่ะซีรีส์คนเหล็กอ่ะคาริสก็เป็นตัวละครที่น่าจดจำน้อยกว่าตัว Terminator อยู่แล้วเนาะ ก็เหมือนกับที่พระเอกก็อดซิลล่าเป็นนะครับน่าสงสารนะครับถ้าเกิดเล่นเป็นพระเอกหนังสัตว์ประหลาดที่สัตว์ประหลาดเป็นตัวเด่นนะครับ ซึ่งพูดตามตรงบทบาทของตัวโอกาตะในหนังโกจิระถึงแม้เป็นพระเอกแต่เขาก็ไม่เด่นจริงๆนะพอพูดตามตรงคนที่เด่นที่สุดในเรื่องอ่ะก็คือตัวนางเอกเอมิโกะที่ยังดูจะเด่นกว่าอีกยังน่าจดจำกว่าเพราะว่ามีปมดราม่าเธอมากกว่ามีฉากที่เธอแสดงอารมณ์มากกว่าแล้วก็อีกคนนึงก็คือเซริซาวะไอ้นั่นคือแย่งซีนทุกคนไปเลยนะครับเรียกว่าซีนแกเด่นพอก็อดซิลล่านะครับ เพราะงั้นถึงแม้เขาจะแจ้งเกิดจากบทบาทเรื่องนี้แต่พูดตรงว่าบทบาทโอกาตะ ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าน่าสงสารเนาะแต่ที่อย่างนั้นอย่างที่บอกนะครับว่าต่อมาอากิระ ทาคาดะก็เนื้อหอมไหม้โตโฮเขาเล่นหนังหลายเรื่อง ซึ่งเขาก็รับบทในหนังก็อดซิลล่าหลายเรื่องเช่นกันโดยรับบทเป็นตัวละครคนละตัวกันในหนังแต่ละเรื่อง ก็เป็นเรื่องปกติของหนังก็อดซิลล่าโชวาที่เขามักจะใช้นักแสดงคนเดิมเนี่ยรับบทที่แตกต่างกันไปในหนังแต่ละเรื่องนะครับถึงแม้มันจะเป็นหนังภาคต่อกันก็ตามนะครับต่อจาก Godzilla 1954 เนี่ยหนังก็อดซิลล่าต่อมาเนี่ยก็เป็นมอทราปะทะก็อดซิลล่าเรียกว่า10ปีต่อมานะครับ1964เขากลับมารับบทในหนังก็อดซิลล่าอีกครั้งก็เป็นพระเอกเช่นกันนะครับ บทบาทเขาก็ เด่นขึ้นแต่ก็ยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่อยู่ดีนะครับ โดยเรื่องนี้เขารับบทเป็นอิจิโร่ ซากาอินะครับโดยในเรื่องเนี่ยเขารับบทเป็นนักข่าวนะครับต่อมาก็มีการพูดถึงมอทราเนาะเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับมอทราแล้วก็ได้ทำข่าวก็อดซิลล่ากลับมาอีกครั้ง ก็ถือว่าตัวละครกลุ่มของพระเอกเนี่ยกลุ่มของอิจิโร่ ซากาอิเนี่ยก็ช่วยมนุษยชาติเอาไว้อยู่นะเพราะว่าเขาถึงกับไปขอร้อง คนบนเกาะอินแฟนเนี่ยเพื่อส่งมอทรามาช่วยอะไรแบบนั้นนะครับแต่บทบาทที่ผมคิดว่าเขาดูเด่นจริงๆเนี่ย ก็ต้องเป็นภาค Invasion of Astro Monster ปี 1965 นะครับปีต่อมานะครับเขารับบทเป็นนักบินอวกาศนะครับคาโซฟูจิ แต่พูดตามตรง ถึงแม้แกจะเด่นแต่คู่หูแกเด่นกว่านะครับเพราะว่า คู่หูแกเป็นคนฝรั่งเนาะซึ่งการที่มีฝรั่งนักแสดงอเมริกันโผล่หนังญี่ปุ่นทั้งเรื่องเนี่ยก็ทำให้ตัวละครฝรั่งดูเด่นเป็นปริยายนะครับเรื่องนี้ก็คือมีพระเอกเด่น2คนนะครับตัวคาซึโอะฟูจิกับคู่หูนะครับนักแสดงนิกอดัมเนี่ยก็ได้ นั่งยานอวกาศไปสำรวจในระบบสุริยะจักรวาลจนไปเจอดาว X เป็นเหมือนดวงจันทร์อะไรแบบนั้นนะครับดวงจันทร์ดาวเคราะห์ขนาดเล็กแล้วก็พบว่ามีเอเลี่ยนอาศัยอยู่นะครับก็คือชาวซีเรียน เขาก็มาขอความช่วยเหลือว่าดาวเขาเนี่ยโดน Monster Zero ถล่มนะครับก็คือกิโดล่า เขาขอให้พระเอกเนี่ยกลับไปยังโลกแล้วก็ประสานงานกับทางโลกเพื่อ ให้ทำการส่งก็อดซิลล่ากับลาดอนไปอะไรแบบนั้นนะครับ อย่างที่บอกแหละถึงแม้แกจะเป็นพระเอก แต่ทำไมไม่รู้พอแกเล่นพระเอกเนี่ยก็มักจะมีนักแสดงที่ดูเด่นกว่าโผล่มาเสมอนะครับยกเว้นมอทาปะทะก็อดซิลล่าที่ไม่มีนักแสดงคนไหนดูเด่นกว่าแกนะครับอีกเรื่องหนึ่งและต่อมาปีถัดมานะครับเอบิล่า Horror of the Deep ปี 1966 นะครับเขารับบทเป็นโยชิมุระคราวนี้ไม่ใช่เป็นนักบินอวกาศไม่ใช่เป็นนักข่าวเขาเป็นโจรนะครับ เขาเป็นโจรที่กำลังแล่นเรือนู่นนี่นั่นแล้วก็โดนพายุซัดนะครับแล้วก็ไปยังเกาะแห่งหนึ่งซึ่งมีก็อดซิลล่าอยู่แล้วก็เอบิล่าคอยเฝ้าอยู่รอบนอกเกาะนะครับมีมอทราด้วย ซึ่งแน่นอนว่าหนังเนี่ยมันก็ไม่ใช่หนังที่ดีอะไรเนาะดังนั้นบทบาทของแกเนี่ยมันก็เด่นตามสภาพของหนังนะครับซึ่งนี่ก็เป็นหนังเรื่องสุดท้ายที่เขาเล่นในหนังก็อดซิลล่ายุคโชวะ ต่อมาเขามาปรากฏตัวยุคเฮเซภาคเดียวเท่านั้นนะครับผมว่าหน้าเขาตอนแก่ดูขลังมากอ่ะก็เป็นนักแสดงที่แบบ หน้าตอนหนุ่มผมก็มีปัญหาหน้าตาก็โอเคแหละแต่พอตอนแก่หน้าตาก็ดูคมเข้มยังไงก็ไม่รู้นะครับผมชอบแกเวอร์ชันตอนแก่มากกว่าอย่างในก็อดซิลล่าปะทะมอทราปี 1992 เนี่ย เขารับบทเป็นเหมือนผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับอะไรนักอนุรักษ์สภาพแวดล้อมนะครับ โจจิมินามิโนะนะครับก็เหตุการณ์ในหนังก็อดซิลล่าภาคนี้ก็คือมีอุกกาบาตถล่มมาใช่ไหมแล้วก็มนุษย์เนี่ยทำลายสภาพแวดล้อมธรรมชาติไงธรรมชาติเลยลงโทษนะครับบัตราออกมาก็อดซิลล่าก็ออกมาอะไรแบบนั้น เขาก็มาพูด monologue ยาวพอสมควรนะครับว่าสัตว์ประหลาดพวกนี้ปรากฏตัวขึ้นมาเพราะพวกเราอะไรแบบนั้นนะครับเพราะสิ่งที่มนุษย์ทำธรรมชาติเลยลงโทษถึงแม้เขาจะเป็นตัวสมทบในหนังอันนี้แต่ผมคิดว่าเขาเด่นพอสมควรนะครับเพราะว่า Godzilla 1992 เนี่ย เป็นหนังก็อดซิลล่าเรื่องแรกในวัยเด็กผมได้ดูแล้วผมจำตัวละครนี้ได้ผมจำหน้าตัวละครนี้ได้ทั้งที่แกโผล่มาน้อยนะครับ คือบทบาทแกดูขลังมากนะครับ และแกก็โผล่เป็น suffragette นิดๆหน่อยๆใน Godzilla vs Destoroyah เพราะภาคนี้มีการเล่าถึง Godzilla ภาคแรกเนาะก็มีฉากแกในหนังภาคแรกนะครับ ส่วนยุคมิเลเนียมแกปรากฏตัวในหนังเรื่องสุดท้ายของยุคมิเลเนียมเลยนะครับ Godzilla Final Wars นะครับ ก็ถือว่าบทบาทนี้ก็เด่นเช่นกันนะครับเขารับบทเป็นนายพลของ UN นะครับนาโอทาโร่ไดโกะนะครับ ซึ่งก็โผล่มาแบบดูขลังเหมือนเดิมนะครับตอนแรกเราก็นึกว่าเขาตายเนาะเพราะว่าจู่ๆมีลำแสงราดอนโผล่มาแล้วเครื่องบินก็ระเบิดแต่ปรากฏว่าเขาโผล่มาอีกครั้งแต่คราวนี้เป็นตัวปลอมนะครับเอเลี่ยนสวมรอยเป็นเขาแล้วพอความแตกเขาก็ตายแบบนั้นนะครับแต่เจ้าตัวจริงมีชีวิตอยู่แต่ถูกขังในยานของซีเลียนนะครับมนุษย์ต่างดาว X ในตอนท้ายเนี่ยเขาก็มาร่วมกับพระเอกเนี่ยต่อสู้กับมนุษย์ต่างดาวนะครับก็ถือว่าปกติบทบาทเขาในหนัง Godzilla เนี่ยไม่ค่อยบูเท่าไหร่นะครับมีบูบ้างในเอบิล่าเนาะแต่ครั้งนี้คือได้กลับมาบูอีกครั้งตอนแก่เลยนะครับและนี่ก็เป็นหนัง Godzilla เรื่องสุดท้ายที่เขามีบทบาทสำคัญนะครับเพราะจริงมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นคือ Godzilla 2014 ของฮอลลีวูดเลยนะครับแต่คนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเขาอยู่ไหนของหนัง เสียใจด้วยนะครับฉากที่เขาเล่นเนี่ยถูกตัดออกนะครับอยู่ในหมวด delete scene นะครับเขารับบทเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองของทางญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งไม่มีแม้กระทั่งฉากเป็น footage วิดีโอซ้ำมีแต่ภาพนิ่งเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าเขาเป็นนักแสดงหนัง Godzilla ญี่ปุ่นคนเดียวที่ไปปรากฏตัวในหนังของ Godzilla อเมริกันนะครับซึ่งถึงแม้มันจะเป็น delete scene ก็ตามนะครับก็น่าเสียดายมากนะครับ ที่บอกปัจจุบันนี้เขาก็ไม่เล่นหนังอะไรบ่อยก็พอมีเล่นบ้างประปราย แต่เวลามีกิจกรรมพวก G-Fest เนี่ยเขาก็ไปหลายครั้งอยู่นะครับอย่างปี 2019 ปีก่อนที่ผ่านมาเขาก็ไปนะครับแต่ว่าเขาก็ยังแข็งแรงดีอยู่เนาะอายุ 87 แล้วนะครับในตอนนี้ ก็ขอให้เขาสุขภาพแข็งแรงต่อไปนะครับแล้วท่านผู้ชมชอบบทบาทเขาในหนัง Godzilla เรื่องใดก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับแต่คลิปนี้มีคนสนใจมากพอผมก็กะจะทำเกี่ยวกับอีกคนหนึ่งนักแสดงที่รับบทเป็นเซริซาวะเพราะคนนี้เองก็เล่นหนัง Godzilla มาหลายภาคเช่นกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ